บททดสอบครั้งใหม่ของอาร์เซนอลครับ นี่คือการเจอกันระหว่างทีมหัวตารางด้วยกันครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ทีมอันดับ สาม ครับ ซึ่งผลงานร้อนแรงไม่น้อยหน้าทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลเลยครับ วันนี้ครับอยากชวนทุกคนคุยเกมพรีเมียร์ลีกเกมนัดนี้กันหน่อยครับ สนับสนุนโดย New Suzuki พบกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เติมเต็มทุกฟังก์ชัน เติมพลัง Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองครับ วันนี้อยากชวนทุกคนคุยก่อนเกมครับ เกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับ ทีมอันดับ สาม ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ร้อนแรงมากๆจริงๆครับ มีความน่าสนใจแน่นอนครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีความสำคัญมากๆสำหรับอาร์เซนอลนะ ถือเป็นบททดสอบอีกหนึ่งบททดสอบที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยต้องฝ่าฟันหน่อย เพราะว่าถ้าคุณจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกคุณจะเป็นจ่าฝูงต่อเนี่ย เจอทีมหัวตารางด้วยกัน คุณต้องเก็บแต้มได้ และยิ่งโดยเฉพาะเล่นในเอมิเรตสเตเดียมเล่นในบ้านของตัวเองนะครับสามแต้มต้องมาแล้วไหมนะฮะ เพราะฉะนั้นชวนทุกคนคุยก่อนเลยนะครับ คิดว่าผลการแข่งขันเกมวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง คิดว่าอาร์เซนอลเจ้าบ้านจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไม่แพ้เลยนะครับ สิบสอง เกมแล้วนะครับ เกมนี้จะสะดุดแพ้เลยไหม หรือว่าจะยังไม่แพ้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาค่อยไล่เรียงกันก็แล้วกันนะครับ แต่ว่ายังไงฝากทุกคนติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok เองก็ตามนะครับ ถ้าติดตามครบแล้วเราไปลุยเนื้อหากันเลยครับ เกมเกมนี้ครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่ทั้งสองทีมต้องโคจรมาพบกันนะครับอาร์เซนอลยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ เล่นมาต้องบอกว่าแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ มี สี่สิบสาม คะแนนนะครับนำอันดับ สอง อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง เจ็ด คะแนนด้วยกัน โอ้โห เป็นเป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่า ใครจะไปเชื่อ ก่อนฤดูกาลถ้าบอกว่าปีใหม่อาร์เซนอลจะเป็นจ่าฝูงแล้วก็นำนิวเอ่อนำซิตี้เจ็ดแต้มเนี่ย ผมว่าหลายคนคงบอกว่าผมเลอะเทอะแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วครับ ชนะมา สิบสี่ เกมนะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับทำประตูได้ถึง สี่สิบ ประตู แล้วก็เสียเพียงเพียงแค่ สิบสี่ ประตู ประตูเสียเนี่ยผมผมผมให้ทุกคนจำเอาไว้ก่อนเลยนะอาร์เซนอลเสีย สิบสี่ นะเป็นอันดับ สอง ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ มีอีกหนึ่งทีมที่เสียน้อยกว่าเรา นี่ก็คือวันนี้ที่เราต้องเจอนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆไล่เรียงกันแล้วกันนะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีม อันนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ย ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผลงานดีทั้งคู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องดูสถิติเก่าๆมาเป็นองค์ประกอบช่วยนิดหน่อยกันแล้วกันนะ ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นอาร์เซนอลที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับ ชนะไป สี่ แพ้ไป หนึ่ง ครับ โดยไอ้ที่แพ้เนี่ยก็คือแพ้เกมเมื่อปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับที่ นิวคาสเซิลเนี่ยชนะเราไป สองศูนย์ นะครับซีซั่นที่แล้วเนี่ยผัดกันเล่นเลยบ้านใครบ้านมันบ้านเราเราชนะ สองศูนย์ บ้านเขาเขาชนะ สองศูนย์ แต่ว่าความเจ็บปวดของของการที่เราไปแพ้เขา สองศูนย์ เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเกมที่ทำให้เราเนี่ยพลาดโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทันทีเลยนะถ้าทุกคนจำกันได้นะตอนนั้นเราขับเคี่ยวกับสเปอร์อยู่นะครับแล้วเราเราอยู่อันดับสี่แล้วเรามีเกมอยู่ในมือที่แบบที่แบบถ้าเราชนะทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องสนใจสเปอร์แต่ว่าเราดันไปแพ้แล้วก็แพ้หนึ่งเนี่ยคือแพ้นิวคาสเซิลด้วยนะครับทำให้เราพลาดโอกาสไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็ได้เล่นแค่ยูโรปาลีกในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับส่วนผลงานการพบกันของอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลผมอยากให้ทุกคน โฟกัสตรงนี้เล็กน้อยนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยถ้านับเฉพาะเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมเล่นบ้านอาร์เซนอลเนี่ย อาร์เซนอลไม่แพ้นิวคาสเซิลเลยและชนะเกมศูนย์ด้วยครับ ถือว่าผลงานโดดเด่นมากๆนะครับเมื่อมาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมจริงๆอาจจะต้องรวมถึงบอลถ้วยด้วยนะนะครับก็ก็ถือว่าผลงานดีมากๆนะครับเมื่ออาร์เซนอลเล่นเอมิเรตส์สเตเดียมและเจอนิวคาสเซิลเราไม่แพ้และชนะเกมศูนย์ด้วยนะครับนะฮะอ่ะไปดูผลงานของทั้งสองทีมนะครับในการเล่นห้าเกมหลังสุดแล้วกันนะครับห้าเกมหลังสุดของอาร์เซนอลก็ผลงานยอดเยี่ยมครับมีแพ้ไปหนึ่งเกมคือแพ้เกมอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องนะฮะตอนนั้นเกมเจอกับยูเวนตุสนะครับที่เหลือเราก็ชนะรวดสี่เกมเลยนะครับถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับส่วนนิวคาสเซิลครับ เราดีแล้วเขาดีกว่าครับห้าเกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะสี่เสมอแค่หนึ่งไอการเสมอหนึ่งเนี่ยก็คือเสมอเกมล่าสุดนะครับ ศูนย์ศูนย์ กับลีดส์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสองทีมที่ผลงานร้อนแรงสุดๆในช่วงนี้แล้วก็มาเจอกันครับมาดูความพร้อมของอาร์เซนอลก่อนครับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับถือว่ากำลังสดครับกำลังห้าวครับถึงแม้จะเสียกาเบรียลเชซุสในการเล่นฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับพักบาดเจ็บไปหลายเดือนนะครับตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่นะแต่ว่าเรามีเอ็ดดี้เดอะคิงอองเคเทียครับซึ่งซึ่งมาทดแทนได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็สถิติของเอ็นเคเทียในการเล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมเนี่ยโคตรดีนะครับเรียกว่ามีโอกาสยิงประตูเนี่ยแทบจะเป็นแทบจะเป็นสกอร์ได้เลยนะครับนี่คือผลงานของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียส่วนตัวนะแล้วก็ผู้เล่นบาดเจ็บคนอื่นๆมีริชเนลสันครับแต่ว่าก็อย่างที่เราทราบกันนะครับริชเนลสันอาจจะไม่ใช่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของมิเกลอาร์เตต้าในยุคนี้นะครับส่วนคนอื่นๆครับเอมิลสมิธโลครับ ที่เจ็บไปนานไปผ่าตัดนะครับแล้วก็บอกว่าจะกลับมาในช่วงปีใหม่นี่แหละนะครับตอนนี้เนี่ยก็เริ่มผมคิดว่านะน่าจะอาจจะมีชื่อสำรองได้บ้างแล้วนะครับหรือถ้ายังไม่มีก็จวนจะมีเต็มที่แล้วแต่ตัวจริงอ่ะน่าจะยังนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงผมคิดว่าน่าจะเป็นหน้าเดิมเลยนะครับจากเกมที่ชนะไบรตันนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นอารอนแรมสเดลครับแบ็คขวาเบนจามินไวท์ครับแบ็คซ้ายอเล็กซานเดอร์เซนเชนโกครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวิลเลียมซาลิบ้าครับจับคู่กับกาเบรียลมากาเยสนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับสองคนครับใช้ทางด้านโทมัสปาเต้ครับพี่หมึกได้พักด้วยนะในช่วงเกมที่ผ่านมาได้ได้เปลี่ยนตัวออกด้วยแล้วก็จับคู่กับเกรนิชชาก้าครับมาร์ตินโอเดกาจะเป็น playmaker แล้วก็เป็นกัปตันทีมเป็น key man คนสำคัญของเราเช่นเดิมเช่นเคยนะครับแล้วก็ ปีกขวาจะเป็นบุกโยซาก้าซ้ายจะเป็นกราเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าครับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนั่นเองครับถือว่าเป็น line-up ที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะมีมาในช่วงนี้เลยนะขาดแค่เฮซุสคนเดียวนะครับไปดูทีมเยือนกันบ้างครับทีมเยือนก็ผมไปทำการบ้านมานะฮะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเป็นนิวคาสเซิลเวอร์ชันใหม่ครับที่มีความน่าสนใจมีการเทคโอเวอร์เปลี่ยนผู้ผู้ผู้ เจ้าของทีมนะครับแล้วก็เปลี่ยนผู้จัดการทีมมีการเติมตัวผู้เล่นมากพอสมควรเลยนะครับทำให้นิวคาสเซิลยุคนี้ไม่ใช่ยุคก่อนๆแบบที่เราเคยรู้จักมาแล้วนะครับนิวคาสเซิลล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าอยู่อันดับสามของตารางนะครับเล่นมาเนี่ยในซีซั่นนี้เพิ่งแพ้ในเกมเดียวนะครับหนักเสมอครับชนะชนะเก้าเสมอเจ็ดนะครับก็ อยู่อันดับสามของตารางนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าอาร์เซนอลเสียน้อยแล้วนิวคาสเซิลเสียน้อยกว่าครับเสียเพียงแค่สิบเอ็ดประตูเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นการเสียประตูน้อยมากๆเลยนะครับสิบเอ็ดประตูน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับถือว่าเขามีผลงานที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลผลงานอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไม่แพ้ใครมาแล้วสิบสองเกมครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยสิบสองเกมแล้วนะครับแล้วก็จริงๆชนะรวดมาเพิ่งจะมาสะดุดเสมอเมื่อเกมที่ผ่านมานะครับ สำหรับความพร้อมของนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับไม่พร้อมลงสนามเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอีซักนี่ตัวเด็ดเขาเลยนะครับแมตต์ทาร์เก็ตอะไรพวกนี้นะครับพอลดัมเมดอะไรเงี้ยโจโจเชวี่อะไรพวกนี้นะครับอาจจะเรียกว่ายังไม่พร้อมในเกมนี้นะครับแต่ว่ามีคนหนึ่งที่น่าสนใจคือคาร์ลวิลสันครับเป็นศูนย์หน้าที่เป็นตัวความหวังของทีมเลยนะก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บนะครับคาดว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะฟิตพร้อมลงมาแทนมาแทนที่คริสวูดได้นะครับเดี๋ยวไปดู line-up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของนิวคาสเซิลกันหน่อยครับนิวคาสเซิลผู้รักษาประตูจะเป็นนิกโป๊ปครับแล้วก็กองหลังเนี่ยจะมีทิปเปียครับแล้วก็สเวนบอสแมนครับฟาเบียนแชร์แดนเบิร์นครับนี่ฮะแดนเบิร์นนี่มาเล่นกับนิวคาสเซิลนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็มีการปรับตำแหน่งนิดหน่อยนะครับแข็งแกร่งครับคนนี้นะครับเอ่อมิดฟิลด์จะมีบรูโน่กิมาไลส์ครับมีชองลองสตาฟครับโจวิลล็อกอดีตเด็กเก่าอาร์เซนอลนะครับแล้วก็โจลินตันครับมิเกลอาเมรอนนี่ร้อนแรงมากนะครับฟอร์มช่วงนี้นะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าจะเป็นทางด้านของคาร์ลัมวิลสันหรือคริสวูดนะฮะก็ลองดูว่าถ้าวิลสันพร้อมนะครับเอ็ดดี้ฮาวน่าจะส่งคาร์ลัมวิลสันลงเป็น สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแต่ถ้าไม่พร้อมยังมีคริสวูดอีกคนหนึ่งครับซึ่งมีความสูงใหญ่มีความเฉียบคมด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำประตูได้ต่อเนื่องในช่วงหลังด้วยนะถือว่าเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่อาร์เซนอลดูดีกว่าเล็กๆนะครับเพราะว่าเราขาดแค่หนึ่งแต่เขาขาดเพียบเลยนะครับแต่ว่าก็ในขาดเพียบของเขาเนี่ยก็ไอตัวที่ลงมาเนี่ยก็ผลงานดีนะครับมิเกลไมรอนเนี่ยปีนี้โคตรเทพนะครับเล่นได้อย่างโดดเด่นแล้วก็รบคำสบประมาทได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับผมคิดว่าเกมเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่สู้กันระหว่างเกมรับครับเกมรับกับเกมรับมาเจอกันเลยนะครับเกมรับอาร์เซนอลเหนียวแน่นนิวคาสเซิลก็เหนียวแน่นเช่นกันแต่ว่าเกมรับอาร์เซนอลเหนียวแน่นไม่พอครับเกมรุกอาร์เซนอลก็ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันครับอาร์เซนอลเนี่ยทำประตูเนี่ยไปเกินหลัก สี่สิบ แล้วนะครับซึ่งคนที่มากกว่าอาร์เซนอลคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าอาร์เซนอล น่าจะน่าจะน่าจะได้ครองเกมแล้วก็บุกใส่นิวคาสเซิลอยู่นิดๆนะครับส่วนนิวคาสเซิลน่าจะใช้ความ สวนกลับที่มีความเร็วของพวกแนวรุกอะไรพวกนี้นะครับมามามาตอบโต้อาร์เซนอลนะครับซึ่งก็ต้องเป็นการทดสอบเกมรุกของอาร์เซนอลไปในตัวเลยว่าคุณมีประสิทธิภาพมากพอที่จะจัดการเจาะทีมที่มีเกมรับดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าทำได้นะครับก็สมควรแก่การเป็นแชมป์สมควรแก่การเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องกลับมาทบทวนแล้วล่ะครับว่าจะซื้อไหมนะครับในช่วงที่กาเบรียลเชซุสเจ็บแบบนี้จะเติมใครอีกหรือเปล่านะครับเราก็มีข่าวทั้งเจาฟิลิกทั้งมูดริกอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะต้องทำให้บอร์ดบริหารเนี่ยมาดูเกมนี้เป็นบททดสอบเลยก็ว่าได้นะครับส่วนตัวผมผมเชื่อว่าอาร์เซนอลไม่แพ้ครับผมเชื่อว่า เลวร้ายที่สุดคือเสมอแล้วจะเสมอแบบน่าเบื่อเลยคือ ศูนย์ศูนย์ นะครับแต่ว่าผมแอบเชื่อใจผมแอบเชื่อใจเอ็ดดี้เดอะคิงองเคเทียของผมว่าจะทำประตูในเอมิเรตสเตเดียมได้อีกครั้งหนึ่งครับเราน่าจะเอาตัวรอดด้วยการเฉือนชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ถ้าให้ฟันธงแบบไม่ต้องลังเลเลยผมเลือกเชื่อมิเกลอาร์เตต้าผมเลือกเชื่อลูกทีมของพวกเราอาร์เซนอลชนะ หนึ่งศูนย์ ครับนะอ่ะแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเกมเกมนี้คิดว่าอาร์เซนอลจะมีผลงานที่ดีกว่าหรือเปล่าหรือว่าลองฟังดูแล้วเอ้ยนิวคาสเซิลเขาก็โอ้โหสถิติไม่ธรรมดานะครับก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อยกันแล้วกันนะครับแล้วอย่างที่บอกไปนะครับอย่าลืมติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok เองก็ตามนะครับแล้วก็มาสนุกสนานกับเรื่องราวของฟุตบอลโดยเฉพาะเรื่องราวของอาร์เซนอลผมก็จะพยายามผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาฝากกันก็แล้วกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับดูฟุตบอลอย่างมีความสุขครับแล้วคืนนี้ถ้าเกิดใครสะดวกก็แวะไปดูแวะไปเชียร์ด้วยกันในห้อง Live Score ช่อง YouTube ของน้องโจ้เต็มข้อด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีนะครับ